อืม ตัวเหลืองเยี่ยม นี่ไง นี่ไงพัดนี่ไงพัด ตัวเดิมนะครับสีเขียวเปลือกหอยนะโอ้โหกัดดีมากวันนี้ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับช่อง FISHING RACING เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาตกปลากระพงบุฟเฟ่นะครับที่บ่อบ้านกรูนะครับ เขาบอกว่าวันนี้เป็นเก็บตกนะครับแต่ว่า เขาลงปลาให้อีกหนึ่งร้อยห้าสิบโล ก็ถ้าเก็บตกเนี่ยน่าจะตกกันไป สองถึงสาม ครั้งแล้วนะครับก็ก็เหมือนมาตกปลาซิงหนึ่งร้อยห้าสิบโลนะครับวันนี้ นะ ปลาบ่อใหญ่ อ่า ก็วันนี้จะเป็นยังไงจะรอดไม่รอดก็ค่าคันห้าร้อยบาทฝากกด subscribe แล้วก็ไปลุยกันนะครับ อ่าวันนี้เริ่มแล้วนะครับ เป็นหัวโจกสิบกรัมก่อนนะครับ ก็ ไม่เดือดนะครับ อืมกัดใกล้ๆนี่เอง เช นี่ครับตัวแรก โจกสิบกรัมนะครับ แป๊บนึง มึงจะไปอ่ะ ชึบ หลังนะ ตัวที่สองครับ ไปฝั่งนู้นเลย
คนนี้มีแผลได้ไงวะ
ปลาเก๋า
พูดเลยพูดเลย
หืม
เอาวันนี้นะครับ เทพรับหมด เขาบอกคอยๆนะฮะคอยๆเอา
อ๋อ ชุบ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  จกจกอยู่ใกล้ๆนะครับ โอเค โดนครับ จกสิบกรัมเหมือนเดิมนะ ฝั่งนี้ได้ไปห้าตัวนะครับ ต่อเลยนะครับ ต่อเลยนะครับ ต่อเลยมา ตัวที่หกนะครับ หกตัวนะครับ บอกแล้วใช้ Kizuna Kizuna ก็เก็บแล้วนะครับตอนนี้ หัวห้านะครับจบเดิม ชิบ อืม นี่ครับ หัวโจก ล็อกเต็มคำ
น้ามานี่มาเอาเหยื่อผมมา มีไหมปลายาง
หัวห้ากอเก็บ อืมโดดซะด้วย นี่ที่ลมแรงหมดแล้วไหม เอ้ยยืมสวิงหน่อยนะครับ ผมช้อนเองครับขอบคุณครับ สวิงอยู่ ของอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย เฮ้ยครับโอเค เรียบร้อย นี่โจกห้ากรัมเหมือนเดิม อ้าว อ้าว โดนอีกแล้วนะครับ ยางห้านะครับ ใช่ ไม่ได้วิ่งนะเทพนี่ยุ่งๆเลยเนี่ย ทั้งเก็บปลาทั้งชิมชอขอบคุณครับ ยังกอกินอยู่เลย โดนนะพี่ อุ้ย โดนปลาพี่อ๋อโดนโดนพี่เหรอวะ โดนปลาด้วย โดนพี่ด้วย ใช่ครับ
น่าจะติด
เออ เข้าไกลไปนะ
เขาสายนะ
เอาไงดี
มันติด ดูเกลียวเยอะไหม เขาสายมันติด ดูเกลียวเยอะไหมตกท้องช้างนะ
โอเค ขอโทษครับพี่ ตอนนี้กัดปักนะครับ ริวกิสี่สิบห้า
เว้ยเอ้ยเป็นไรไปกัดวัว เนี่ยดูเนี่ย เฮ้ย เนี่ย กินใกล้ๆนั่นน่ะ กัดหน้าเนี่ย เฮ้ยอยู่ได้เลยเนี่ย ไอ้ขาไอ้ขานี่บอกได้ปลายังครับ มาใกล้ไม่มี สองครับ
ปากขวาพี่โทษนะ ดื่มดำครับดื่มดำอุ้ยเข้าป่า นี่โดดขึ้นฝั่งไปเลย ครับ นี่ครับตัวนี้ กัดริวกินะครับ ปลดกันดีกว่าอันตราย นี่ครับ ฮะ กัดริวกิจ้า โอ้ยหลุดอีก เนี่ยบางทีลมมันพัดไป โดนอีกครับ ริวกินะ โอ้โหหลุดอีกแล้ว
อย่าไปอัดโหดดิโอ้ยโหดเกิน
ริวกิสี่สิบห้าครับ กัดตกใจเนียนเลยครับเนียนเลยครับ หลุดไปหลายตัวนะ เนียนหน่อย โดดครับ อุ้ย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 ชื่อชื่อ
โอ้ยจะปล่อยอีกแล้วตกปลายังไงอย่าไปเอาชิมดิ
ร้อยครับ
โอ้ยไหนบอกว่าเรียวจริง
นี่ไง
ใช่เหรอ
นี่ไง
โอ้สีนี้
เปลือกหอยนะ
แปด
นี่ครับ ลูกกี่เดิม กัดโคตรดีนะครับ ครับทุกคนตอนนี้ก็ พักเที่ยงแล้วนะครับ กินข้าวกินอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยว ลองบ่ายๆลองไล่ดู ว่ามันจะกินอะไรอีกนะครับ ก็วันนี้เอาคันเบสมาก็ไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะครับ ก็เคาะปลั๊กหลุดไปหลายตัวอยู่เหมือนกันเสียดายโอกาสนะ แต่ก็ยังได้อยู่ครับสนุกดีครับวันนี้เดี๋ยวบ่ายๆมาดูกันอีกทีครับ ว่ามันจะกินอะไร โอเค โดนนะครับ ริวกิเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ปลาบ่ายแล้ว ยังไม่บ่ายเที่ยงกว่าครับ ไปกินข้าวมาก็ กลับมาโดนเลย คืนนะครับตัวนี้ ชื่อแปะไว้ก่อน แปะไว้ก่อน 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 เอาละ เต็มปากเลยครับ โอ้ย นี่ครับ ริวกิเหมือนเดิมนะ สี่ห้าเอส สีเขียวเปลือกหอยครับ สีเทพเลยนะ ตัวนี้มันแบบกัดผมไปทีนึงแล้วนะ ผมก็เลยย้ำเข้าไปข้างในนะครับ นี่สีนี้เลย สีเขียวเปลือกหอยครับ ไป ครึ่งวันบ่าย เก็บกันต่อครับ มีตัวให้เล่นนะ นี่ไงพาร์ท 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 นี่ไง อย่าโดด หลุดไปหลายตัวแล้ว พันหนีไปหน่อยดิ ขึ้นมาเลย ขึ้นมาแล้ว นี่
ไปไหนเนี่ย
ชิมอยู่นี่ มาถ่ายรูปให้หน่อย ปาครับ ครับพี่
โมงอ่ะ
ริวกิอีกแล้ว
ก่อนเลย หลายทีแล้วนะ มันก็ไปจำที่มือ เออไอ้เหี้ย ใส่กระดาษ
นี่ครับ ตัวเดิม นี่ฟินเลยนะวันนี้เคาะปลั๊ก โอ้ย นี่ไง ยูกิอีกแล้วครับสี่สิบห้า กัดชัดมากเลยตัวนี้พัด เอาปลดตวงหลุดตวง นี่ครับ กัดริวกิตัวนี้นะครับ นี่ สี่สิบห้า เอส ครับ สีเขียวเปลือกหอยนะโอ้โหนี้กัดโคตรดี ตัวสวยด้วยนะตัวนี้ ครับ ตัวสวยเลย ไปตกต่อ
ฮะ กัดกูสี่รอบปะเนี่ย เดินเนี่ยไอ้เหี้ย
โดนบ้างไหม
ตั้งแต่เร็วกี่ตัวนั้นแล้วก็ไม่แดกเลยเลย
เรียบร้อย ล่อเต็มที่เลยนี่ล่อซื้ออ่ะ
ยังแอกเลย
จิกกระดุยอะจิกกระดุย
ไม่ได้ใช้เลยไม่ได้เอามาด้วย
อ๋อ กระดุย
บอกแล้วนั่งร่มๆก่อนเดินเลยไปไหน
ก็เพลินๆครับ ปลาบ่ายหัวโจก สามจุดห้า ครับ นี่แปะขึ้นฝั่งมาเลย โอเค นี่ ครับ หัวโจกครับอุ้ยรอยมีรอยมีโดนไปแล้วเนี่ย
มีเหยียบอยู่ป่ะ
เออว่ามีอะไรในคอด้วย ล้อเล่นครับ นี่หัวโจก สามจุดห้า ครับ ไป เอา กัดใกล้ๆเลย กัดใกล้ๆเลย ครับ ครับพี่ เรียบร้อยครับ แอคโทรศัพท์อีกแล้ว นี่ ริวกิตัวเดิมเลยนะครับ นี่ครับ ตัวเดิมนะครับสีเขียวเปลือกหอยนะโอ้โหกัดดีมากวันนี้ นี่ครับ ตัวใหญ่เลยตัวนี้อ้วนๆสวยๆเลยนะ เอาครับทุกคนตอนนี้ก็ หมดเวลาแล้วนะครับ ห้าโมงเย็นวันนี้มาดู ปลารวมกัน ไป นี่ครับ โอเค ลองนับปลากันนะครับ หกสิบแปดยี่สิบ ยี่สิบสองยี่สิบสามตัว แล้วแล้วก็หักไปสองตัวปลาของพัดนะครับก็วันนี้ได้ไปทั้งหมดยี่สิบเอ็ดตัว โอเค ครับทุกคนตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับห้าโมงเย็นแล้ว ก็วันนี้ได้ไปทั้งหมดยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับกับบ่อบ้านกรูนะครับ เก็บตกกึ่งปลาซิงนะครับเพราะว่าเขาเก็บตกแต่ว่าเขาปล่อย ปลาให้หนึ่งร้อยห้าสิบโลนะครับก็วันนี้สนุกมากครับ น้ำเช้าผมได้ไปประมาณสิบหรือสิบสองตัวนี่แหละครับแล้วก็ที่เหลือเก็บปลั๊กอย่างเดียวเลย สุดมันเลยครับเพราะวันนี้ก็ทริปหน้าเราจะไปลุยกันที่ไหนเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับโอเคสวัสดีครับ